สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือที่เรารู้จักกันในนามม.ลาดกระบังนั่นแหละ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของศาลเจ้าที่ติดอยู่บนผนังของห้องน้ำหญิงตึกวิศวะ ที่มักจะมีดอกไม้ธูปเทียนและน้ำแดงวางเอาไว้อยู่เสมอ มีเรื่องเล่าว่ามีนักศึกษาสาวคณะสถาปัตย์อกหักจากหนุ่มวิศวะ จึงไปผูกคอตายในห้องน้ำแห่งนี้ จึงได้มีการสร้างศาลเอาไว้ อีกเรื่องนั้นเล่าต่อกันมาว่าตอนที่จะทำการสร้างตึกเรือนไทย ได้มีการขุดดินก่อนที่จะต่อเสาเข็ม แต่เมื่อขุดลงไปกลับเจอโครงกระดูกที่ไม่มีหัวเต็มไปหมด เมื่อสืบค้นจึงไปพบว่าส่วนหัวของโครงกระดูกนั้นถูกนำไปฝังไว้ที่คณะวิทย์ โดยเล่ากันว่าเจ้าคุณทหารเป็นคนโหดเหี้ยม ได้ฆ่าและตัดหัวของโจรแขกเพื่อที่จะได้ไม่ไปผุดไปเกิด โอ้ อันนี้ก็คือแบบใจร้ายกันจังเลยผมในสมัยนั้นเนี่ย รู้สึกว่าที่แบบไม่ให้ไปผุดไปเกิดอย่างนี้มันก็เกินไปนั่นแหละครับผม โอ้แบบว่าไอ้นะมีเรื่องขนลุกเพียบเลยครับผมสำหรับลาดกระบัง แล้วก็เรื่องที่น่าโด่งดังที่สุดน่าจะเป็นศาลห้องน้ำหญิงอ่ะไม่รู้ว่าใครเรียนลาดกระบังได้เจอกันหรือเปล่านั่นแหละนะ แต่ถ้าใครได้เจอก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปครับผม